นะครับ นี่เขาบอกว่าเจ็ดปีรัฐประหาร ประเทศได้อะไรจากการยึดอำนาจของประยุทธ์ นะผมตอบให้เลยนะประเทศได้อะไรนะเจ็ดปีรัฐประหารในเมื่อวานเนี่ย ประเทศได้อะไรครับหลังจากที่มีการยึดอำนาจโดยประยุทธ์ ก็ประเทศได้ประยุทธ์เป็นนายกจุกรู เป็นไงล่ะอยากไหมล่ะครับกปปสสุเทพ และคณะ นะครับ นะไปเดินขบวนกันได้ประยุทธ์เป็นนายก นี่แหละครับ รัฐประหารเจ็ดปีสิ่งที่เราได้ประเทศไทยได้คือได้ประยุทธ์เป็นนายก อันที่สองก็คือได้อะไรได้หนี้ไงกู้มาตั้งเท่าไหร่แล้วนะกี่ล้านแล้วเนี่ย เราได้หนี้ครับ นะอันที่สามเราได้ใช้หนี้เจ็ดชั่วโคตรครับ นะครับนะเราได้ใช้ใช้หนี้เจ็ดชั่วโคตร นะครับนี่คือผลพวงจากการรัฐประหารเจ็ดปี สิ่งที่เราได้เราเราได้นายกที่ชื่อประยุทธ์ เราได้รัฐธรรมนูญที่ ต่อท่ออำนาจจากการยึดอำนาจ ทำให้ หัวหน้าคณะรัฐประหารสามารถอยู่ในอำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้อีกสี่บวกสี่คือแปดปีนี่คือสิ่งที่เราได้จากการยึดอำนาจ ก็คือหนึ่งได้ประยุทธ์เป็นนายกไปไงชอบไหมล่ะชอบไหมชอบไหม <laughs> เราได้ประยุทธ์เป็นนายกนะเราได้สวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการ คัดเลือกของหัวหน้าคสช.ก็คือมาจากหัวหน้าหัวหน้าคณะรัฐประหารเลือกมาสองร้อยห้าสิบคน เราได้รัฐธรรมนูญที่ ทำให้ หัวหน้าคณะรัฐประหารอยู่ในอำนาจได้อีกสี่บวกสี่อีกแปดปี โดยไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากนักสบาย ลงทุนในการ ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์กับ คณะรัฐประหาร สามารถต่อท่ออำนาจได้แต่ไม่ต้องไปลงทุนซื้อเสียง กว่าจะได้เป็นพรรคการเมืองใหญ่ๆโดยทั่วไปเท่าที่เขาลือกันนะก็ใช้เงินเป็นหมื่นๆล้านอ่ะ กว่าจะมีเสียงเกินครึ่งในสภาเกินสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยมันใช้เงินเป็นหมื่นๆล้านนะเขาลือกันนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครลือ นะและผมก็ไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองไหนก็ไม่ต้องเสือกมาฟ้องกู เพราะคุณจะเป็นรัฐบาลได้คุณต้องเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่มีสักประมาณสักสามร้อยเสียง นะค่าใช้จ่ายในการที่จะ ซื้อตัวสสมาลง สมัครสสเนี่ย เท่าที่ผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นสสเขาบอกว่าคนที่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งอย่างน้อยๆก็หัวละสามสิบล้านคุณเอาสามสิบล้านคูณก็ประมาณสักสามร้อยกันสามร้อยกว่าเสียงใช้เงินเท่าไหร่ สามสิบคูณสิบก็สามร้อย คูณร้อยก็เท่าไหร่สามพันมันใช้เงินเท่าไหร่มันมหาศาล แต่ถ้าเกิดเราร่างรัฐธรรมนูญเรามีสวสองร้อยห้าสิบยังไงไงเราก็ชนะเลือกตั้งตลอดอะยังไงเพราะเสียงเราเกินอะใครๆก็คือเราจะได้เป็นพรรคเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใครๆก็ต้องมาร่วมกับเราเพราะสองร้อยห้าสิบเสียงเตรียมไว้ยกมือเราแล้ว ฝ่ายตรงข้ามใครก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงข้ามกับขั้วเราเนี่ยมีมีมีศูนย์คะแนนแต่เรามีสองร้อยห้าสิบเสียงอะ เราเป็นต่อสองร้อยห้าสิบเท่าอะ เห็นนะเราสามารถเป็นรัฐรัฐบาลได้อีกแปดปี เรายึดอำนาจมาเท่าไหร่ ห้าใช่ไหม นะห้าบวกแปด ห้าสี่บวกสี่แปดก็สิบสามปีเราอยู่สบายเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นะยังไงไงก็พรรคเราจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเราก็ได้เป็นรัฐบาลเพราะสวยังไงก็พวกเราเพราะเราเป็นคนเลือกมา พวกเราทั้งนั้นคนกันเองทั้งนั้นแต่ละคนเนี่ย นะนี่คือเจ็ดปีจากการรัฐประหารเราได้ พี่น้องว่าคิดเหมือนผมไหมที่ผมพูด เข้ามาแล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปถึงพวกหัวหน้าคณะรัฐประหาร ประเทศได้อะไรครับทุกวันนี้ นะมีอะไรครับ นะ การยึดอำนาจมาประเทศได้อะไรผมดูแล้วไม่ไหวนะเราจะเปลี่ยนนายกก็ไม่ได้จะเปลี่ยนรัฐมนตรีก็ได้เปลี่ยนไม่ได้เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะครับทุกวันนี้เราก็ต้องทนอย่างเงี้ยเราก็ต้อง อยู่กับรัฐบาลแบบนี้ไป ดีไม่ดีพี่น้องตัดสินใจเอาแต่ผมว่าผมอยากจะเปลี่ยนรัฐบาล นะ พลเอกประยุทธ์แกเป็นคนเก่งมากแต่ผมอยากจะเอาเปลี่ยนมากแกทำมานานแล้วแกน่าสงสารแก อยากจะได้คนอื่นบ้างอ่ะ แต่แกก็ไม่เบื่อไงมีทางเดียวที่เราจะล้มรัฐบาลได้ คือแกเบื่อเอง นะหรือไม่แกก็ต้องป่วย หรือไม่แกก็ต้องไปไงอสัญกรรมในตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้เพราะคะแนนเสียงมันท่วมท้นเหลือเกินนะ ชาติหน้าตอนบ่ายๆมันก็ไม่ได้ตอนมันก็จะเหมือนกับมินอ่องลายอ่ะตอนนี้ไปยุบพรรคองซานซูจี มันก็อยู่ไปตลอดไปตลอดไปก็มันเหมือนเดิมประเทศพม่าก็เหมือนกลับไปเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนคนก็หนีเข้าประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชิบหาย เพราะอะไรเพราะกูอยากอยู่ในอำนาจตลอดไปเนี่ยเนี่ยอย่างพม่า เนี่ยนะยุบพรรคหาว่าเขาโกงเลือกตั้งไม่ใช่อะไรหรอกเลือกทีไรเขาไม่เลือกมึง พอมึงสู้เขาไม่ได้มึงก็บอกเขาโกงเลือกตั้ง หอกหักสากกระเบือเอ้ย นะ พอมึงสู้เขาไม่ได้มึงบอกเขาโกงเลือกตั้ง มึงยุบพรรคแม่งซะยัดข้อหาเข้าไป คนไหนชูป้ายบอกว่า Pray for Myanmar เป็นกำลังใจให้เมียนมาด้วยแม่งออกหมายจับนางงนางงามวันนี้ดูข่าวล่าสุด แม่งเลยสั่งพักงานครูทั้งประเทศหนึ่งในสาม ใครก็แล้วแต่อารยะขัดขืนแม่งก็สั่งพักงานซะเงินดงเงินเดือนไม่ต้องได้ นะประเทศชาติแม่งก็ชิบหายเพราะอะไรเพราะแม่งอยากอยู่อำนาจนี่คือเผด็จการทหารในพม่า นะวันวันหนึ่งแม่ก็อยากยึดอำนาจทรัพยากรต่างๆแม่ก็ใช้เพื่อประโยชน์มันอำนาจแม่ก็ ล้นฟ้า นะนี่คือต่างประเทศเราดูแล้วครับเผด็จการทหารนี่มันอันตรายขนาดไหน นี่ผมพูดถึงในต่างประเทศนะไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะไม่ต้องมาฟ้องร้องอะไรกูนะ นะครับ นะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักอันนี้ก็เล่าให้ฟัง อ่านะครับ มีคนถามเรื่องอะไรน้องชมพู่ อัจฉริยะบอกเร็วๆนี้จะปิดเกมแล้วก็จริงครับเห็นอัจฉริยะก็พูดทาง YouTube นะฮะใครอยากตามอัจฉริยะก็ไปดูเขาที่ช่อง ชมรมช่วยเหลือเหยื่อ อาชญากร วี สอง ก็ไปติดตามคุณอัจฉริยะได้นะครับ ผมกับคุณอัจฉริยะก็ยังเป็นเพื่อนฝูงกันเหมือนเดิมรักกันเสมอเหมือนเดิม ถึงแม้อัจฉริยะจะไม่มี Facebook อีกต่อไปแล้วก็ไปอยู่ทาง YouTube ก็ไปดูไปดูคุณอัจฉริยะใครชอบเห็นก็บอกว่าจะต้องมีการ ออกหมายเรียกหมายจับใครก็แล้วแต่ที่กกอกอ่ะ ใครที่ฆ่าน้องชมพู่ก็ ประมาณต้นประมาณสิ้นเดือนหรือต้นเดือนมิถุนา เขาก็บอกว่าอาจจะมีข่าวดี นะ นะครับหลายๆหลายๆคนเขาบอกว่าไอ้คนที่จะออกหมายจับ นะบางคนเขาบอกอาจจะเป็นคนเดียวกันที่ประชาชนเขาอยากให้คนนี้ติดคุกก็ได้ นะเออคนดังกกอกเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ นะ นะครับ นะบางคนก็บอกอยากให้ไอ้คนนี้ติดคุกเหลือเกินน่ะ นะเอ่อไม่รู้ว่าใครอ่ะ นะที่กกอกเนี่ยเขาก็อยากให้มันติดคุกแต่เราก็ไม่รู้ว่าอยากจะให้ใครติดคุกนะ นะก็ทายกันแล้วกันว่าอยากจะให้ใครติดคุก อืม นะก็ดูกันต่อไปคดีน้องชมพู่นะผมก็ไม่ค่อยได้ตามแล้ว นะครับพี่น้องประชาชนนะครับอืม อืม นะครับ คนไทยรักสงบทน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 กันไปเรื่อยๆนะครับอืมนะครับ ก็เพจดังๆหลายเพจ นะเคยเชียร์รัฐประหารเชียร์กปปส ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนี้ก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนว่าที่ผ่านมานั้น นะตัดสินใจผิดโง่ไป วันนี้ก็ต้องไปไง กลับลำครับ นะบอกไม่น่าเลือกประยุทธ์เข้ามาเลยนะครับนะเพจดังๆหลักล้าน ก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเพจอะไรพี่น้องก็ไปหาดูก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไปด่ายิ่งลักษณ์ แล้วก็เชียร์ประยุทธ์พอได้ประยุทธ์มาวันนี้เจ็ดปีไปไงโอ้โหกูคิดผิดไม่น่าเชียร์ประยุทธ์นี่เพจดังๆนะ สโมสรนิสิตดังมหาวิทยาลัยชื่อดังก็เหมือนกันครับลงมติ แปดต่อเก้าบอกเนี่ยนะก็ นะ เสียใจขอโทษ ที่เคยสนับสนุนกปปสประท้วง นะรัฐบาลยิ่งลักษณ์และเอาประยุทธ์มา จนมีการรัฐประหารก็ทุกคนก็ขอโทษกันหมดกลับลำกันหมด นะก็บอกแล้วนะครับเนี่ยนะเป็นไง นะก็ไม่รู้ว่ากันไปใช่ใช่จัดแม่งไป เอาต่อไป นะครับอ่ามีอะไรที่น่า ตอนนี้เขาก็จัดเวทีเรื่องนะไทยไม่ทนอะไรกันเยอะแยะ คนก็ ทนกันไม่ไหว แต่ทำอะไรมันก็ไม่ได้ไม่สามารถจะเปลี่ยนรัฐบาลได้ก็อย่างที่ผมบอกอะเสียงมันก็รัฐบาลก็เหนือทุกอย่างแล้วยังมีสวอีกสองร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นการจะเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นเรื่องยาก นะก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยต้องเอาตัวให้รอด ถ้าพี่น้องประชาชนวิจารณ์อะไรที่มันเอาตัวไม่รอดพี่น้องก็ลำบากกันเหนื่อยมันก็แจ้งความจับทุกวัน พิมรี่พายเห็นได้ข่าวว่าจะโดนตรวจสอบภาษีย้อนหลัง นะครับ ว่าการเสียภาษีถูกต้องไหมเพราะคนส่วนใหญ่มันเสียภาษีไม่ถูกต้องนะผมดูแล้วพิมพิมรี่พายเนี่ยไม่น่ารอด นะไม่น่ารอดถ้าจะถูกรัฐบาลตรวจสอบภาษีย้อนหลังเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดอ่ะเพราะทุกคนเนี่ยนะการเสียภาษีเนี่ยมันต้องมีช่องว่างมันต้องมีผิดเล็กผิดน้อยเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามผมนะพิมรี่พายตอนนี้มีอาการเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงในการที่จะถูกภาษีย้อนหลัง ไอ้เรื่องอำนาจมืดอะไรคงไม่มีละกลัวจะเป็นเรื่องการตรวจสอบภาษีย้อนหลังเพราะใครก็แล้วแต่เนี่ยการเสียภาษีส่วนใหญ่มันต้องมีข้อบกพร่อง แล้วยิ่งมีการขายของอะไรต่างๆทางออนไลน์รายได้เยอะอะไรต่างๆเนี่ย ยิ่งคุยโม้ว่ารายได้เยอะวันหนึ่งเท่านั้นเท่านี้ออเดอร์อย่างเงี้ย ผมดูแล้วมันมีความเสี่ยงในการที่จะโดนภาษีย้อนหลังแล้วก็อนาคตจะลำบาก นะส่วนตัวผมนะผมมองว่ามีโอกาสลำบากเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่า คนของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ที่เขาประกาศแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบห้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการตรวจไปร้องไปอะไรเรื่องตรวจสอบภาษีอันนี้เหนื่อย นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องการโฆษณาเกินจริงหรือไม่อันนี้ก็จะซวยครับ สินค้านำเข้าสินค้าปลอม อ่าอะไรต่างๆเรื่องฉลากเรื่องอย.อะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามาบาน ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ผมว่าเหนื่อย ผมบอกได้เลยเหนื่อยอย่างพิมพ์พิมรี่พายในอนาคตเนี่ย นะก็จะต้องโดนรัฐบาลตรวจสอบ นะทั้งภาษีย้อนหลังทั้งเกี่ยวกับเรื่องฉลากอย.เลขจดแจ้งเครื่องสำอางอะไรต่างๆสินค้าอะไรต่างโฆษณาเกินจริงไหมอะไรต่างๆนะเยอะ เชื่อสิครับบาน เรื่องราวต่างๆเนี่ยจะจะมาหาหาเธออีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเหนื่อย นะครับ นะ ทำตัวเหนื่อยเหนื่อยต่อต่อไปเหนื่อย นะตอนนี้อาการอาการอาการเหนื่อย นะครับมันก็เนี่ยเนี่ยเรื่องพิมรี่พายเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่าดูแล้วเหนื่อย นะครับอืม อืม นะครับเพราะนักร้องฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาเยอะมีหลายคน นะก็ก็ดูแล้วเหนื่อยอะเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเหนื่อยลำบากอะนะเดี๋ยวจะโดนมานะ ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่ไปให้พิมรี่พายขายอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็โดนกันทั่วหน้า นะทั้งอย.ทั้งราคาทั้งกฎหมายขายตรง ตลาดตรง นะ เยอะแยะ เดี๋ยวดูดิมาบานอะโดนอะเหนื่อยอะ ผมบอกได้แค่นี้